สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย ได้เวลากดไลค์ให้กับข่าวแซ่บๆช่วงแรกกันแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
มีข่าวว่าในงานอีเวนต์เมื่อวานนี้ที่มีหนุ่มวีรภาพมาร่วมงาน กีตาร์สิริพิษได้ชวนสาวปุ๊กลุกมาร่วมงานด้วย แต่ปุ๊กลุกปฏิเสธ จนหลายคนคิดว่าคงเป็นเพราะไม่อยากมาเจอหน้าอดีตคนรู้ใจอย่างหนุ่มวีอะเปล่า
ผมไม่ทราบครับผมไม่รู้ครับผมก็มาช่วยงานเพื่อนอยู่แล้วละครับ
อย่างที่บอกว่าก็คือเราก็อยากจะแบบให้มันจบๆไปได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่เราไปนั่งมันก็เหมือนแบบเราไม่จบ ทั้งที่เราก็รู้ว่าเขาจะไปทำไมเราถึงต้องไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็คิดเจอจริงๆพี่กีตาร์ก็คงมองเห็นถึงส่วนเนี้ยค่ะว่าเออจริงๆหนูก็อยากช่วยนะแต่ว่าบางทีมันก็เราก็เราเราเคยให้สัจจะไปแล้วว่าเราไม่อยากข้องเกี่ยวแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นสิทธิของน้องครับอย่างหนึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่งานของผมเป็นงานงานของต้าอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าเกิดเป็นงานของผมแล้วถ้าผมชวนน้องมาน้องเขาไม่มาก็อีกเรื่องหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันมันนอกนอกประเด็นกันครับก็คือน้องเขาคงอาจจะไม่อยากมาคือนี่งานของต้าครับเดี๋ยวกลัวคนจะจับตาผมกับน้องเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
และยังมีข่าวว่าสาวตัวจริงของหนุ่มวีรภาพที่ชื่อโหน่งก็มาแอบแฝงตัวอยู่ในงานเดียวกับวีด้วย
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีฮะอยู่กับเนี่ยฮะอยู่กับกล้องเนี่ยฮะอยู่กับต้าอยู่กับเตอร์เนี่ยแหละครับไม่มีครับ
ตอนนี้โสด
โสดครับโสดโสดฮะ
รู้จักไหมคะสาวชื่อนง
ผมรู้จักเพื่อนผมตั้งหลายคนนะครับไม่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 รู้ชื่ออะไรบ้างครับก็เพื่อนกันก็วันๆก็ทำงานฮะอยู่กับเพื่อน
หนุ่มก้อง กรุณถึงกับเป็นเดือดเป็นร้อนออกโรงปกป้องหวานใจสาวเกรซที่ถูกฝรั่งเข้ามาแฮกอินสตาแกรมด้วยการโพสต์ข้อความต่อว่าเป็นภาษาอังกฤษแทนสาวเกรซชนิดที่ว่าแฟนข้าใครอย่าแตะยังไงอย่างนั้นเลย
โกรธเขาโกรธมากอะเพราะว่าคือมันมันเหมือนว่า คือเขาไปดีลงานไว้ด้วยไงว่าแบบผ่าน Instagram ว่าจะต้องใช้ Instagram ช่วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันดันมาเกิดขึ้น ผมว่าเป็นใครใครก็ช็อกนะฮะเพราะผมก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยฝรั่งพวกนี้มันจะต้องต้องมันก็ต้องโดนบ้างนะครับผมว่าบางทีมันมันเป็นอะไรที่มัน มันเห็นแก่ตัวฮะมันน่าเกลียดอะแล้วก็คือคนที่เขามีจรรยาบรรณเขาไม่ทำอย่างนี้กันนะอันนี้ก็เป็นฝรั่งขี้นกที่ไหนก็ไม่รู้อะฮะ
ที่พี่ก้องโพสต์ไปคิดว่าแรงไหมคะส่วนตัวเรา
อ๋อผมว่ามันมันคงไม่แหละฮะเพราะว่ามันมันเป็นมันเป็นอะไรที่ผมไม่ได้โพสต์ว่าคนประเทศเราหรือว่าอะไรคือเขาทำไม่ถูกจริงๆอะไรเงี้ยแล้วไม่ใช่ผมคนเดียวผมว่าคนอื่นที่ลงมาหลังจากผมนี่ก็เละกับผมเต็มไปหมดเลยอ่ะอืม
งานทำบุญคล้ายวันเกิดย่างเข้าสู่ แปดสิบสอง ปีของศิลปินแห่งชาติอาหรั่งไพรัชสังวริบุตรเมื่อวานนี้ ยังคงมีนักแสดงมาร่วมงานอย่างคึกคักเหมือนทุกปี โดยบอสนิดอรพันธ์วัชรพล ได้ส่งช่อดอกไม้มาร่วมอวยพรด้วย ด้านนางเอกลูกหม้ออย่างกบสุวนันท์ก็พาน้องณดามาร่วมงานด้วย ส่วนใครที่อยากจะเห็นน้องณดาเล่นละครนั้น แม่กบยังไม่ไฟเขียว แถมยังให้น้องณดาออกงานอีเวนต์น้อยลงอีกด้วย
ได้ข่าวว่าน้องเองน้องณดาถูกทาบทามให้ลงละคร
ต้องถามพี่หลอดค่ะอันนี้เพราะพี่หลอดจองไว้นานแล้วค่ะ คือถ้าจะต้องให้ณดาไปทำอะไรเยอะๆ ซึ่งตอนนี้เขายังทำไม่ได้เลยอะค่ะยังทำอะไรไม่ได้เลยดูสิหันหลังให้ ก็เลยคิดว่าคงคงจะยังไม่ใช่ตอนนี้แล้วค่ะ ให้โตกว่านี้อีกหน่อย
ตอนนี้จะให้น้องณดาน้องณดาเนี่ยรับงานน้อยลงใช่ไหมครับผม
ก็ค่ะ เพราะว่าก็สงสารเขาอะค่ะว่าแบบ ว่าแบบเจอ เจอแสงแฟลชเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เราก็รู้สึกว่าเออบางๆลงหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่รับเลยนะคะรับนะคะรับเพราะว่าช่วงช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาออกงานแบบค่อนข้างเยอะค่ะ
หนุ่มโดมกับหนุ่มบิ๊กขอโชว์แมนให้สาวใหม่กับสาวอ้อมขี่หลังเล่นเกมขี่ม้าส่งเมืองกลางชายหาด นี่ไม่ใช่กิจกรรมยามว่างในกองถ่ายละครตะวันทอแสงหรอกนะคะ แต่เป็นฉากในละคร ซึ่งสองสาวดูจะสบายเอามากๆ ในขณะที่บทหนักมาก ตกไปอยู่ที่โดมกับบิ๊กที่ต้องแบกกันอยู่หลายเทคเลยทำเอาเข่าอ่อนไปตามๆกัน
พูดไม่ออกเลยครับ <laughs> ไหวครับไหวไหว ไหวครับเต็มที่ฮะเหมือนได้ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอะไรคะ
ยกกระสอบ <laughs> ยก
ก็เหนื่อยครับผมก็มันต้องหลายเทคแล้วมันมีมีทรายอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบกต้องวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมต้องวิ่งตัดหน้าพี่โดมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฉากนี้เราสบายเลยเนาะ
สบายสบายมากค่ะ
ได้ข่าวว่ามีใครบางคนไม่ทานข้าวมาด้วย
จริงเหรอ ทำไมเป็นห่วงพี่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เกรงใจค่ะ
นางเอกในดวงใจผมเลยครับนางเอกในดวงใจผมเลยครับ
วันเสาร์นี้อย่าลืมติดตามชมการประกวด เค พี เอ็น Award สองพันสิบสอง The Battle Series ตั้งแต่ สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปค่ะ